เอากรรมการเฮ้ยกรรมการเดี๋ยวพูดอะไรบ้างนี่ นี่นี่มันชกอย่างเดียวเลย
ฝ่ายแดงนะครับ ครับ จากค่ายโรเบิร์ตนะฮะ
โรเบิร์ตอะไรฮะ
วายโรเบิร์ตครับผม สักตีห้ายังไม่กลับบ้านเลย
อ๋อก็ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
ซ้อมซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยโรเบิร์ต
นะครับก็พี่เลี้ยงเขาไงเอาโรเบิร์ตไปซ้อมพี่เลี้ยงเขา
ทางครูกิ๊ฟเป็นการถอดมงคลนะครับให้กับทางคุณหยอง
ครับ
ส่วนคุณถั่วแระก็ทำการถอดอัปมงคลให้กับคุณหลุย
มงคล เอ๊ะทำไมพี่เลี้ยงฝั่งนู้นหน้าตลกจังวะ
เขาเป็นข้างล่าง
โอเค
มาเช็ดตัวก่อนครับ
อ่า
เช็ดตัวเช็ดตัว
เอาละ
เอาละครับแล้วมวยคู่ที่คู่พิเศษเป็นคู่ยูโดระหว่าง
ครับ เอาละครับเดี๋ยวไปซ้อมแข่งนะฮะ
เอาจริงนะเอาจริงนะครับ
หลุยส์ลำแขกฟุตบอลนะครับ โอ้ดูความแข็งแกร่งอยู่ที่หลุย
โอ้โห ครับอย่างนี้
โอ้โห โอ้โหหลุยเบาๆก็ได้จะโชว์เมียหลุย
ไม่โชว์เมียโชว์ลูก
เมียมันด้วยขยันใหญ่นะ โอ้
ซ้ายซ้าย หยองซ้าย โอ้โห เตะซ้ายนะหยองเตะซ้าย คุณหลุยนี่น่าจะเป็นมวยทางมวยไฟเตอร์มวยบุกนะฮะมวยบุก
ไอ้สัตว์มันก็พิการไงไม่รู้ มันปวดแผล โอ้โหโอ้โห พ่อเขาพ่อดมก่อนตายก็วนอย่างนี้แหละครับ ขยันเลยครับ
แข้งแข้ง
ชกจริงนะครับชกจริงชกจริง
นี่จะเป็นมวยจังหวะสองนะ
นี่
เป็นมวยจังหวะสอง
เดี๋ยวไป
โอ้โห ฮุกขวาลูกนี้อันตรายนะ
เอาละนะครับชกชกกันแม่นะครับ แม่กันคะแนนนะครับ
ไปไปไป
หลุยยังยิ้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เตะขวาเดี๋ยวเตะขวาเตะขวา
โอ้เจ็บ
หมดแล้วที่ไหนวะ
ไปแดงมีขี้มูก
ขอโทษนะครับเช็ดขี้เปียกไฟแดงด้วยนะพี่ลูกพี่ลูก อ่า โอ้ยังไหวยังไหวครับยังไหว
ยังไหวอยู่นะ
ยังไหวครับหยองยังไหวนะครับ
อ่าไหว
โอ้โหยังแรงดีอยู่นะเนี่ย